สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมวิดีโอของโจ๊กเกษตรยนต์นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับโจ๊กเกษตรยนต์จะมาแนะนำนะครับในการตรวจเช็คตรวจซ่อมแก้ไข เครื่องมือการเกษตรนะครับขั้นพื้นฐานในเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะส่งให้ช่างมืออาชีพได้ตรวจเช็คตรวจซ่อมต่อไปนะครับ เราลองมาตรวจเช็คตรวจสอบขั้นพื้นฐานเบื้องต้นกันก่อนนะครับ สิ่งที่ผมจะมาแนะนำในวิดีโอนี้นะครับนั่นก็คือ ปั๊มพ่นยาสะพายหลังแบตเตอรี่นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในวิดีโอนี้ ตัวนี้เจ้าของเขาบอกผมว่ามัน พ่นน้ำยาไม่ออกนะครับ แล้วเขาก็แจ้งว่าแบตเตอรี่นั้นเขาก็ชาร์จเต็มอยู่นะครับ แล้วเขายังเอาแบตเตอรี่เนี่ย ถอดออกไปแล้วไปใส่ตัว เครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่ตัวเนี้ย ลูกค้าถอดออกไปแล้วนะแล้วก็เอาไปใส่ เครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่มันใช้งานได้นะครับแบตเตอรี่จะเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แต่พอเอามาใช้กับตัวนี้ก็ ใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันเป็นอย่างที่ลูกค้าเขาได้แจ้งมาหรือเปล่านะครับ เขาชาร์จเต็มแล้วนะครับเนี่ยเขาชาร์จเต็มแล้วเดี๋ยวลองมาดูก่อนนะครับว่ามันเป็นที่สาเหตุใดนะครับ ดูโจ๊กเกษตรยนต์แล้วทุกอย่างง่ายหมดนะครับ เพราะเรื่องยากๆโจ๊กเกษตรยนต์ไม่ทำให้ดูนะครับ นี่ครับ ปั๊มยาแบตเตอรี่ทรงนี้เลยนะครับ แปดลิตรนะครับอันนี้ น่ารักดีนะครับเป็นทรงขวดน้ำ เบาๆนะครับ สะพายหลัง ทีนี้เจ้าของเขาบอกว่ามัน มันพ่นยาไม่ออกนะ แบตเตอรี่เขาก็ชาร์จเต็มแล้วด้วยแล้วก็เอาไปใส่ เครื่องมือตัดหญ้าอีก ตัวหนึ่งนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้เขาบอกว่าใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเช็คในเบื้องต้นก่อนนะครับ เปิดสวิตช์ on เลยนะครับ เราพบเจอกันในตอนกลางคืนนะครับขอเปิดไฟก่อนครับ ยามค่ำคืนนะครับเงียบสงบ ถ้าผมมีเวลาผมก็จะมาทำคลิปแนะนำให้เพื่อนๆ ตรวจเช็คตรวจซ่อมต่อไปนะครับ ขั้นพื้นฐานนะครับก่อนส่งช่างมืออาชีพได้รับซ่อมต่อไปนะครับ มาเปิดสวิตช์นะครับ ปุ่มอยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ ไฟสีเขียวนะครับขึ้นแล้วก็ดับไปกลายเป็นไฟสีแดงนะครับ อันนี้แสดงว่าสถานะไฟแดงนี้แสดงว่าเป็นการ แบตเตอรี่อ่อนนะครับ ถ้าขึ้นไฟแดงเนี่ยแบตเตอรี่อ่อนนะครับ มีเสียงร้องอีดนะครับ ปิดทิ้งครับ เปิดนะครับ เนี่ยเหมือนแบตอ่อนนะครับเพื่อนๆถ้าขึ้นแดงอย่างเงี้ยแบตอ่อนแต่เมื่อกี้มันเขียวใช่ไหม แล้วมันก็แดง แต่เจ้าของบอกแบตเตอรี่ตัวเนี้ย เขาเอาไปใส่เครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่เหมือนกันอะที่มันใช้ใช้ด้วยกันได้อะเขาบอกว่ามันใช้ได้นะ เนี่ย เขาบอกมันใช้ได้แล้วก็ชาร์จเต็มแล้วด้วยเขาบอกมันใช้ได้ แต่เราเช็คเบื้องต้นในวิดีโอนี้ มันขึ้นเขียวแป๊บเดียวแล้วมันกลายเป็นแดงนะเหมือนแบตอ่อน ขอลองอีกทีนะครับ ดูนะครับ <coughs> เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยแบตอ่อนนะ เป็นไฟแดงอ่ะ เดี๋ยวลองพ่นดูนะ เนี่ยเป็นไฟแดงนะเพื่อน ลองมาพ่นดูก่อน ดูโจ๊กเกษตรยนต์ทุกอย่างง่ายหมดนะครับ เพราะเรื่องยากๆไม่ทำให้ดูนะครับ กดกดพ่นแล้วนะนี่นะ เนี่ย มอเตอร์ไม่ทำงานนะเพื่อนๆ ก็ไฟมันแดงอะแบตเตอรี่มันอ่อน แต่เจ้าของก็บอกว่าแบตเตอรี่เขาชาร์จเต็มแล้วนะ ทีนี้เราจะไปยังไงต่อครับ อย่างแรกนะครับ ถอดแบตมาเช็คไฟครับว่าเหลือเท่าไหร่ กี่โวลต์นะครับ แรงดันอย่างน้อยต้อง สิบสอง ขึ้นไปนะครับ สิบสองถึงสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเราถอดแบตมาเช็คดูนะครับ ปิดสวิตช์ก่อนนะครับ แปดลิตรนะครับ ทรงกระบอกน่ารักน่ารัก นี่ แบตเตอรี่จะทรงนี้นะเพื่อนๆ เรามาพบกันในยามค่ำคืนนะ สิบสองโวลต์นะ นี่ก็เขียนไว้สิบสองโวลต์นะ เช็คไฟดีกว่า อันนี้ สิบสองจุดหก นะ ชาร์จเต็มอยู่ที่ สิบสองจุดหก ตอนเราเปิดสวิตช์ครั้งแรกมันขึ้นสีเขียวนะ สักพักก็ตกเป็นแดง ตอนนี้ผมว่าแบตมันน่าจะเสื่อมมากกว่า แต่ทำไมเจ้าของเขาแจ้งว่าเอาไปใส่กับ เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะ ใช้ได้นะ อันนี้เขาบอกว่าเอาใส่เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าใช้งานได้ดีด้วย แต่พอมาใส่กับ ปั๊มพ่นยาแบตเตอรี่ตัวนี้กลับใช้งานไม่ได้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าสเปคเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้ากับปั๊มพ่นยาแบตเตอรี่สะพายหลังตัวนี้ อันไหนที่มันกินกระแสมากกว่ากันนะ บางทีตัวนี้อาจจะกินกระแสมากกว่าเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่ไฟฟ้าก็ได้ เดี๋ยวเช็คไฟด้วยครับ ตั้งมิเตอร์กันครับ แล้วก็ตั้งมิเตอร์ไปที่ เปิดไฟดีกว่า ดี ซี ห้าสิบโวลต์ หาขั้วบวกกับขั้วลบ บวกอยู่ซ้ายลบอยู่ขวา ขึ้นจิ้มเลยนะครับ โอ้ แบตสิบสองโวลต์นะ เพื่อนๆ เห็นไหมครับ แบตสิบสองโวลต์นะ สิบสองโวลต์ไม่เสียนะเนี่ย เออแบตดีนะเนี่ยแบตสิบสองโวลต์เนี่ย เออแล้วทำไมมันถึงไม่ทำงานนะ จริงอย่างที่เจ้าของบอกนะแบตอันนี้เอาไปใส่ เครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่ใช้งานได้ดีเลยนะ แต่พอเอามาใส่กับไอ้เจ้าตัวนี้กลับมีปัญหา เอาละทีนี้ ทำไงต่อครับ เพื่อไม่ให้เป็นการหลงทางนะครับเพื่อนๆเอาแบตสำรองมาลองนะครับอีกหนึ่งลูกนะครับ ผมมีแบตสำรองอยู่นะ แบตสำรองอย่างนี้เลย ต่อสายเข้าไปเดี๋ยวลองดูมันจะใช้งานได้ไหม ครับตอนนี้ผมก็ได้เอาแบตเตอรี่สำรองมาตรวจสอบนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการหลงทางนะครับ อันนี้วัดไฟแล้วได้สิบสองโวลต์นะครับแต่ไปใส่ในนี้ใช้งานไม่ได้ แล้วเจ้าของบอกตัวนี้ไปใส่เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้ากลับใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแบตของผมที่มีอยู่นะครับก้อนใหญ่เลยนะครับ ใส่ดูนะครับตอนนี้ผมต่อไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์เลยนะครับ เราจะได้ไม่หลงทางนะครับ เปิดสวิตช์ on แล้วนะครับ หาสวิตช์ไม่เจอครับตอนนี้ สวิตช์อยู่ไหน on ครับ ก็ไม่ได้ครับ ไฟขึ้นแดงครับ ไฟขึ้นแดงครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ไฟแดงแล้วลองตีเลยนะครับมีเสียงลองตีครับเหมือนช็อตนะครับ ก็สรุปได้ว่าแบต ไม่มีปัญหานะไม่ได้เป็นที่แบต เดี๋ยวต้องเปิดตูดแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องถอดออกก่อน มันจะมีเสียงร้องดังตีดเลยนะ ผมต้องเปิดตูดข้างล่างนี่ ทำการเช็คดูนะครับ รอสักครู่นะครับแล้วขอเปิดตูดก่อน ครับตอนนี้ผมก็ได้เปิดเจ้าฝาครอบ ฐานด้านหลังออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเจอชุดมอเตอร์นะครับ โอ้มอเตอร์ยังใหม่นะครับ แล้วผมก็จะทำการนะครับ ถอดสายเส้นนี้ออกนะครับ เพื่อจะมาต่อตรงกับเจ้าแบตเตอรี่นะ นี่ครับ เอาเอาออกก่อนนะครับ หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็เอาขั้วนี้ออกอีกหนึ่งเส้นนะครับ เราจะเช็คเราจะเช็คมอเตอร์นะครับว่า มอเตอร์นั้นมีปัญหาหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ถอดออกก่อนนะครับ นี่ครับสองเส้นนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวไปเอาแบตเตอรี่มาลองครับ ลองเลยนะครับลบใส่ลบนะครับบวกใส่บวก ผมจะใส่อย่างนี้นะครับ อ่ะหายไปไหนวะ สีแดง สีแดงหาย อ๋อนี่ นี่ไงบวกลบนะ จิ้มเลย อ่ะ มอเตอร์ไม่เสียนะครับ ทีนี้มอเตอร์ไม่เสียอะไรอะไรที่มันเสีย อ่ะผมก็ต้องไล่นะครับ ผมมองไปที่ volume นะ volume ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ผมจะตัดระบบ volume ออกนะครับ เนี่ย volume ตัวเนี้ย เร่งน้ำยาเบาน้ำยาตัดออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดสายออกก่อนนะครับ มอเตอร์ไม่เสียนะครับ จะตัดสาย volume ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวพันให้ทุกอย่างเข้าที่ก่อน ก่อนเข้าที่เดิมก่อนนะครับเดี๋ยวลืมครับ กลางคืนเนี่ยนะครับง่วงนอนครับ สาย volume เส้นไหน เส้นนี้อ๋ออันนี้ไม่ใช้ อันนี้ ground ลบ volume ออกลบ ใส่เข้าลบไปเลย ตัด volume ออกอีกเส้นหนึ่งนะ volume เส้นนี้ volume เมื่อกี้อยู่กับเส้นนี้ใช่ไหม เอ้ยเส้นนี้ไหมเมื่อกี้มันอยู่อย่างนี้เนาะ ใช่เนาะ ทีนี้เราก็เอา สีนี้ กาว volume นี่เอาออก แดงนี่ก็เอาออก เอา volume มาออกก่อนปึ๊บ นี่เอากาว volume ออกแล้ว นี่นะกาว volume นะ เอาออก พันเข้าไป แดงที่มาจาก volume เส้นไหนวะ เส้นนี้เอาออก นี่แดงที่มาจาก volume เอาออก เส้นนี้คือ ground ground เส้นไหน ground เส้นนี้ นี่ ground เส้นนี้ ใส่เข้าไป นี่ นี่เอาออกแดงเอาออก น้ำเงินนี่เอาออก ดำกาวเอาออก สวิตช์เปิด แต่ยังขั้วลบ เดี๋ยวจะใส่แบตเตอรี่แล้วลองดู แบตเตอรี่ของมันนะครับ เสียบเข้าไปแล้วลองเลย บวกลบอยู่ไหนวะ ด้านขวา นี่ใส่ด้านนี้ ปึ๊บ กดสวิตช์ ไม่ติดนะครับ อ้าวติดแล้วครับ นี่ครับ ปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์นี่ครับ ก็แสดงว่านะครับอาการเสียของปั๊มพ่นยาแบตเตอรี่สะพายหลังตัวนี้นะครับ volume เร่งเบาน้ำยาเสียนะครับ volume ชุดนี้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เนี่ย volume ชุดนี้นะครับ ผมก็เลยตัดวงจร volume ออกนะครับ ใช้เป็นสวิตช์ปิดเปิดเอานะครับ ทีนี้ก็จะใช้งานได้แล้วนะครับเดี๋ยวเปิดอีกทีนะครับ นี่ครับ ไฟสถานะสีเขียวขึ้นแล้วนะครับ มอเตอร์ทำงานแล้วนะครับ volume นี่ไม่ต้องไปใช้แล้วนะครับมันช็อตครับ ช็อต volume นะครับ นี่ครับ ใช้งานได้ครับ เดี๋ยวผมขอเก็บรายละเอียดอีกทีนะครับ แล้วก็ปิดฝาใส่ประกบให้เรียบร้อยเดี๋ยวลองมาพ่นน้ำยากันนะครับว่ามันจะ ได้ใช้ได้หรือเปล่านะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ประกอบชิ้นส่วนต่างๆกลับไปใน ที่เดิมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำเข้าไปในนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า จะพ่นน้ำยาออกหรือไม่นะครับ เปิดสวิตช์ครับ <laughs> มันมียางนะเปิดยาก นี่ครับ ไฟเขียวขึ้นครับ มอเตอร์หยุดการทำงานครับแสดงว่าปั๊มน้ำยาออกแล้วนะครับ นี่ครับ ก็แสดงว่าปั๊มพ่นยาแบตเตอรี่สะพายหลังตัวนี้ก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆชมอยู่นะครับ พบเจอปัญหาแบบนี้นะครับก็ให้ทำตามคลิปวิดีโอที่โจ๊กเกษตรยนต์แนะนำได้เลยนะครับ ปั๊มพ่นยาแบตเตอรี่สะพายหลังนะครับสิบเอ่อ กี่โวลต์นะแปดลิตรนะครับ ปั๊มพ่นยาแบตเตอรี่สะพายหลังแปดลิตรนะครับตอนนี้กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับสถานะไฟเขียวแบตเต็มนะครับ จริงอย่างที่เจ้าของเขาบอกนะครับเอาแบตเตอรี่ไปใส่ตัว ตัดหญ้าไฟฟ้านั้นใช้งานได้นะครับแต่พอเอาแบตเตอรี่มาใส่ตัวนี้ใช้งานไม่ได้ แล้วพอโจ๊กเกษตรยนต์ได้ทำการตรวจสอบแก้ไขในเบื้องต้นขั้นพื้นฐานนะครับโดยเอาแบตมาลองนะครับ ก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องทำการนะครับหรือตรวจสอบไล่วงจรนะครับ ก็ได้พบนะครับว่า volume ตัวนี้เสียนะครับ นี่ครับ volume ตัวนี้ช็อตนะครับ ผมก็เลยตัดออกเลยนะครับ ไม่ใช้นะครับ อย่างนี้ก็ใช้งานได้นะครับ เห็นไหมครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับช่วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้โจ๊กเกษตรยนต์ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ